สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อพารวย ที่รักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะแล้วก็หุ้นรอบต่างๆครับ เช้ายันตีสองดาวโจนส์เลยเนาะ พบกันวันนี้ในรอบของวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็นวันพฤหัสนะครับ หลังจากหยุดนักขัตฤกษ์เมื่อวานนี้แล้วก็ มาทำงานกันต่อสู้ชีวิตกันต่อนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ รวมไปถึง ทุกๆสาขาอาชีพเนาะนะครับ การจะพบแนวทางวันที่เจ็ดครับมาสรุปแนวทางของวันพุธที่หกกันครับว่า ฮานอยและลาวปังหรือเปล่านะครับเบิ้ลมาไหมนะ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะฮะหวยมีเข้ามีหลุดเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมา สายหามครับสี่สามสี่ ล่างมาศูนย์หก แหม สูตรเจาะพิฆาตสี่นอยเจาะนะครับสูตรเจาะนะครับเน้นสูตรเจาะนะครับ ส่วนเด่นรอบ เอฟ ซี เอฟ ซี เรียกร้องก็ จับให้เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็เข้าแหละ แต่สองวันมันนี่หลุดตะพึดเลยเนาะอ้าวก็ไม่ว่ากันแต่ตัวเจาะ ก็มาครับ สามสี่ ตรงๆครับ ศูนย์หก ตรงๆครับ ไม่ต้องกลับเลขเลยเนาะบนล่างครับเฉพาะกิจ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมาศูนย์หกห้า ล่างมาห้าเจ็ด เห็นไหมฮะ เด่นหายนะครับไม่มาเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ส่วนห้าหกมาตัวกลับคือหกห้าตัวเน้นเนาะมาตัวเน้นให้นะครับ ถัดมาเป็นฮานอยปกติ ที่เกือบจะปกติละตอนนี้ มันมีมันมี รอบอื่นไม่ปกติแทนละ ห้าสามแปด ล่างมาศูนย์สองครับ สามแปดก็มาตัวตรงๆนะครับไม่ต้องกลับเลขเลยนะฮะ ศูนย์สองก็มาสองศูนย์ตัวเน้นตัวกลับเนาะนะครับ ปกติก็บนล่างสองเด้งไปนะครับก็ขอแสดงความยินดี เอฟ ซี ที่เฮงนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี ครับสามเจ็ดสี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ล่างมาแล้วครับสี่สาม สามเจ็ดสี่ สี่สามแม่ ในรอบวันที่หกนี้คือมันเหนือคาดทุกเรื่องเลยนะฮะ มันฉีกแนวมาเลยอะนะครับ อ่ะก็รู้ๆกันอยู่ฮานอยมันก็จะวนๆซ้ำๆอย่างนี้นะฮะ สี่สามสามสี่ก็มาตกกลับนะครับก็เฮงกระปังไปเนาะ สำหรับ เอฟ ซี คนที่เฮงที่ปังก็ยินดีนำเด้อ คนที่ยังไม่เฮงไม่ปังก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจครับ ปิดท้ายสองทุ่มครับสาวฝั่งโขงลาวพัฒนา สี่ตัวมาสามหนึ่ง สองสี่ นะครับสามตัวมาหนึ่ง สอง สี่ล่างสามหนึ่ง เรียบร้อยครับลาว ตึกตึกตึกให้กันสามศูนย์กับเก้าหกมาสามหนึ่ง <laughs> ออกตัวเก่าครับรอบที่แล้วสามหนึ่งอยู่บน หนึ่งสามหนึ่งนะรอบนี้เอาสามหนึ่งมาไว้ล่าง มานี่แทนแม่เจ้า อ้าวอ้าวก็แก้มือไม่ได้สำหรับลาวเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะสูตรลาวนี่ไม่ได้ค้นขวายหาเลยนะเพราะว่าที่ทำอยู่นี้มันเยอะมันเยอะเกินแล้วนะเยอะเกินที่ จะรับไหวแล้วใน บวกกับตอนนี้มีงานเข้ามาอีกก็ ยิ่งแล้วกันใหญ่เลยนะครับ เบลอไปหมดแล้วนะฮะ <coughs> โทษทีครับ มาดูแนวทางของวันที่เจ็ดครับ หวยวันพฤหัสจะเป็นยังไงนะ ลองดูแนวทางย้อนนะครับพฤหัสออกยังไงมั่งเนาะ เช่นเคยครับเด่นไอ้ขออภัยครับ เลขคำนวณสูตรวางให้นะครับ จับได้วินได้เนาะ ชื่นชอบตัวไหนจับคู่ได้เลยวินได้เลยนะครับ เบิ้ลรอบไอ้เบิ้ล เด่นเบิ้ลวางให้นะครับสามชุดเนาะ เด่นรอบนะครับเด่นรอบก็วางให้นะครับ มาตรงมาตรงนะครับ จับวินจับวินได้หมดนะฮะสองตัวสามตัวได้เหมือนกันเนาะ ตัวที่ชื่นชอบตัวที่มีแนวโน้มก็ติ๊กให้เน้นให้เนาะ ก็มาทุกวันเหมือนกันนะครับชุดเจาะตัวกันก็หกศูนย์สองแปดนะครับ ส่วนวินอ่ะ วินให้ทุกวันแหละอ่ะมันต้องพลาดสักวันหนึ่งแหละ นะอ่ะ ก็ อย่างที่เคยบอกครับบาทแรกร้อยบาทแรกพันเขาก็ทำกันมาแล้วเนาะ ก็ลองดู นะครับใช้ดุลพินิจดูนะครับสำหรับรอบพรุ่งนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งทุกหวยตั้งแต่เช้ายันตีสองดาวโจนส์นะครับชื่นชอบตัวไหนหยิบจับ เลือกที่ชอบวางในรอบที่ใช่ครับปังแน่นอนเนาะอ้าว ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับทุกยอดไลค์ใน YouTube นะครับมากน้อยก็ต้องขอบคุณไว้ก่อนเนาะ ชมคลิปแล้วนะครับกดนิ้วโป้ง ให้กันหน่อยกดไลค์นะไม่ใช่กดลงกดนิ้วโป้งที่หงายขึ้นนะอย่ากดหงายลง ถ้ากดหงายลงนี่โอ้เสียใจเลยนะให้ถูกทุกวันขนาดนี้เนาะ <laughs> อ้าวเฮงๆรวยๆปังๆครับ สุข รวยๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ